แม่ รู้จักที่อุ่นๆนอนเนาะ ทั้ง สบายใจจังเลยลูกพี่ สวัสดียามเช้าทุกคนนะฮะกลับมาพบมาเจอกัน วันนี้เป็น เช้าดอก สองดอกก็ยังพอโชว์ พอได้ให้ได้โชว์นะฮะว่ามีสักสองดอกนะ มีต้นไม้สักสองดอกนะ ริมทางแคมทาง <coughs> กลับมาพบมาเจอคนงาม โอ้ลืมเอาถังขยะมา ถังขยะตั้งไว้ตรง ปุ้ย ได้มาพบคนงาม นี่ใส่ถุงไปก่อน <coughs> ที่ ชมสวนชมนกนะยามเช้า ดอก ยังไม่บานนะ โอ้เสียงนกเขา ตัวอยู่ไหนล่ะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู นี่ไงนี่ไง บนหัวเรานี่ ฟังเสียงธรรมชาติยามเช้าๆกันนะทุกท่าน ดูนกดูหนู บินไปบินมาออกหาอยู่หากิน อากาศดีฮะ พระอาทิตย์ก็ส่องใส <coughs> รอเขาเรียกหาคู่นะครับเนี่ยผมจะดูนก เขาตัวเนี้ยนะครับว่าเขาจะเจอเนื้อคู่ไหม กำลังแต่งรออยู่เลย กำลังแต่งขนอยู่เลย นั่นนะนั่นนะ รอแล้วรอแล้ว สวยแล้วนนนะ รอสวยแล้ว <laughs> พาทุกคนมาดูนกดูหนูดูอะไรก็ว่ากันไปนะ อากาศยามเช้านะฮะ นะตามมานี่แหละถัง ชาร์จแบต power bank กัน โอเค เป็นบรรยากาศยามเช้า ส่วนอันนี้ก็ ทำความสะอาด ในว่าน้องไม่ขี้หก สบายดีน้องสาว ในว่าน้องไม่จริงใจ เล่นให้รอ
สวัสดีค่ะ
บอกฉันทำไม อ่ะก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะทุกคน อากาศสดใสสดชื่นเธอไปทำ อาหารการกินเดี๋ยวฉันจะรอ เธอสั่งให้รอฉันก็รออย่างมีจุดหมายนะเธอ เดี๋ยวปิดหน้าต่างแล้วตรงนี้ก่อน ไม่ต้องเปิดแดดส่อง เดี๋ยวฉันเฝ้าให้โอเคสวัสดียามเช้าแต่งตัว เตรียมพร้อมยามเช้านะผมงอกแล้วทุกท่าน ภารกิจ ยามเช้าก็ประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปถัดไปนะทุกคนก็ฝากสวัสดียามเช้าสดใส ขอมีหัวใจชื่นบานตลอดทั้งวันนะครับสาธุ เธอบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ